น้องหนูดิยืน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 เทียบดิ หนูว่ามันใหญ่ไหมอะ
มันใหญ่ค่ะ
ไหนไหนดูซิดูดิ เดี๋ยวพ่อขอดูก่อน โอ้โห นี่ โอ้โห กล่องเกือบจะเท่าตัวเธอเล
ส่งของมาอะไรเงี้ย
ย อืม แล้วน้องหนูคิดว่าข้างในเป็นอะไร
ข้างในเป็นหม้อ
เป็นหม้อเหรอ ใช่เปล่า
สองกล่องเลยล่ะ
มัน
ดูดิ
มันไม่ใช่ตู้เย็นเหรอ มันเป็นสองกล่องเหรอ
ใช่หนึ่งสอง
ไหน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 หนูนับยังไง หนูนับยังไง
หนึ่งสอง
โอ้โห แล้วนี่แดงๆนี่คืออะไร เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ โอเค มันคืออะไรนะ
อันนี้อันนี้ดูอะไรวะพ่อ
อ่ะมันคือที่อยู่ไง มันคือที่อยู่ไง
มันคือที่อยู่
ใช่ โอเค เดี๋ยวรอคุณยายเอา
ไปหากันไกลมา
เอากรรไกรมาเลย
ให้หนูแกะเลย มาค่ะ
แกะ แบบแบบ
โอ้โหจะเป็น
อ่ะ ลองดูดิ
เป็นสองชั้น
เป็นสองชั้นนั่นแหละยาย
ไหน
หนูรู้แล้วอ่ะ ว่าข้างในมันมีหม้อยังไง
แล้วเธอทำไมเธอรู้ว่ามันเป็นหม้อล่ะคะ
ก็ยายทำให้ดู
เป็นหม้อ
เหรอ
ก็แม่เขาส่ง
เป็นหม้อเลย
แม่เขาส่งมาให้ดูแล้วไง
ยาย หนูรู้มันเป็นหม้อยังไงอะพ่อ
เออเดี๋ยวเอามันจะโดน
เอาเหรอ
แกจะโดนค่ะ
มันเป็นหม้อชนิดไหนทำไมหม้ออะไรมันถึงได้ยาวขนาดนี้คะ
ดูดิ อ่ะ
หม้อสิบใบนะคะ
น้องหนู
หม้อสิบใบนะคะ
เออเปิดมาแล้ว
ค่ะคืออะไรลูก
ดึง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 
อืม ดูค่ะ
รีวิวรีวิวนะ ดูนะ
อืม
ดูนะ
ไม่ชอบถูกได้ตรงนี้
อ่ะน้องหนูแกะออกมาดิ
เออ
ว้าวพ่อ
คืออะไรด้วย
<laughs>
นี่คืออะไร
เดี๋ยวดิ
นี่ที่ส่งมีดมา
ลองแกะห่อมาดิ ยายมันมันคืออะไร แกะออกมาทีละชิ้นเนี่ย
คืออะไรอ่ะหนูขอดูดิ
อย่าเพิ่งค่ะเอาคุณยายทำก่อน
อะไรอ่ะ เป็นหม้อหนูถืออ่ะ
เป็นฝาหม้อเปล่าทำไมเขาห่อมาดีจังเขากลัวมันจะบุบอ่ะ
มีดนะ
จริงๆดูดิ
หรือเป็นสายไฟ
มันจะเป็นเป็นมีดมีดมีดสามสามตัวแม่
<laughs> ทุกวันนี้เขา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 ส่งหม้อออนไลน์กันแล้วเหรอเนี่ย
เป็นมีดนะคะ คุณแม่ชื่อมีด
ส่งหม้อออนไลน์ด้วย
เขาสั่งแบบออนไลน์กันแล้วเหรอหม้อเนี่ย
นะคะไอ้หนูจะทำอ่ะ
คุณแม่ไปซื้อจากไหนอ่ะ
ก็อันนั้นมันจะเป็นที่ปิดหม้อไหมล่ะ
คุณแม่ไปซื้อหน่อยจากไหนอ่ะ
ตรงนี้เหรอ
อ๋อค่ะ
นี่คืออะไรลูก โอ้ยคุณยายร้อนแล้วโอ้ พัดลมหน่อยค่ะ
โอ้นี่เขายังก็จะไม่ให้เราแกะแล้วเนี่ยเขาห่อมาแบบอย่างดี
เออ
อ่าอันนี้คืออะไรอ่ะยาย
ห่อดีมากเลย
นี่คืออะไร
ปิดหม้อ
<laughs>
เออ
อันเนี้ย หนูขอดูดียาย
แล้วอันนี้เป็นหม้อที่มีหูหิ้ว
เออไม่
ยายดู
ไม่ รับได้
ดูดิ
อันนั้นก็
โอ้อันนี้เป็นหม้อ
มันเป็นหม้อเลยอ่ะ
หม้ออะไรนะ
หม้อกินหม้อนึ่ง
ยาย
หม้อซึ้ง
ดูดียาย
อันนี้คืออะไร
อันนั้นก็หม้อ
ดูดิยาย
อันนี้ก็หม้ออีกโอ้โห นี่มันคลังแสงชัดๆเนี่ย
อันนี้ก็หม้อเหมือนกัน
เลยนะเนี่ย
อันนั้นก็หม้ออีก
แล้วนี่หม้อหม้อก็จะไปนึ่งที่กรุงเทพนี่นี่
โอเค โหดร้ายมากเป็นการสั่งของที่โหดมาก
จะไปนึ่งอะไรก็ได้อะดูหม้อต้ม
ทำโดนัทกิน โอ้ยดูลูกผมว่า
ยาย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 
แล้วจะส่งมาทำไม
เนาะ
ยายจ๋า
เขาบอกว่ามันมีที่พิเศษเขาจะส่งเขา อันนี้ส่งมาให้ยายไง อันนี้
อันนี้สองอันน่ะ สองอันจริงๆเลยอ่ะ
ดูหม้อแม่ดูสั่ง
แค่เธอสั่งนะ
โอเคไปไปโอ้บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
แค่นิดเดียว
อาณาจักรของหม้อนี่มันคลังแสงชัดๆอ่ะ